สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้ท่านก็ได้กับผมไอฟ้านะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันในเวอร์ชัน 25W14 craftmine ที่ก็จะเป็นอัปเดตของวันเมษาหน้าโง่ หรือวัน April Fools' Day ประจำปี 2025 นี้ โดยในคลิปนี้ก็จะไม่ได้มาสรุปตามแบบปกติที่ผมทำนะ แต่ก็จะเป็นการมาแนะนำแล้วก็เล่นให้ดูในระดับหนึ่ง ด้วยความที่มันเป็นอัปเดตเฉพาะของวันเมษาหน้าโง่นะ ก็จะไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรสำคัญกับตัวเกมหลักเลย มีแต่ความปั่นล้วนๆ ซึ่งภายในอัปเดตนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นเรามาดูกันในส่วนของหน้า Minecraft Launcher ที่ก็ได้มีการอัปเดต April Fool's Day ด้วยนะ ที่ก็จะมีลักษณะเป็นหลอดๆด้านล่างไหลไปเรื่อยๆตามนี้ ที่พอเลเวลเนี่ยมันอัพไปเรื่อยๆ ก็จะได้ของตกแต่งหน้า Launcher มา ที่ก็จะมีไปจนถึงเลเวล 9001 ซึ่งผมขอบอกเลยว่าปั่นมากๆ ปั่นจนปวดหัวเลยว่าทำไปทำไม ใครว่างๆนะ ก็สามารถเปิด Launcher ทิ้งไว้ลองเล่นดูได้ มาในส่วนของตัวเกมที่ในหน้าเมนูหลักเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวโลโก้จะเปลี่ยนจาก Minecraft เป็น Craftmine ตามชื่อของอัปเดต แล้วก็ตัวพื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีดำๆเขียวๆ ออกแนว Binary Code คล้ายๆกับตัวหนัง The Matrix ส่วนในหน้าสร้างโลกก็จะเหมือนเดิมเลย สามารถกดสร้างได้แบบนี้ แต่อันนี้มันจะแปลกๆหน่อยนะ คือมันจะสามารถเลือกได้แค่โหมด Survival กับโหมด Hardcore เท่านั้น ไม่สามารถเลือกโหมด Creative ได้ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเลือกได้นะ แต่ต้องปรับให้สามารถใช้คำสั่งได้ แล้วค่อยไปเปลี่ยนเอาในโลกนั้นๆเอง แต่ตอนผมเล่นจริงเนี่ยผมจะเอาออกนะ ส่วนพวก seed จะไม่สามารถปรับอะไรได้เลย มีแค่ส่วนของ Data Pack แล้วก็ Game Rule เท่านั้น โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมแล้ว เรามาสร้างโลกเข้าไปดูดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง อ่ะ โอเค เข้ามาก็เห็นว่าเราจะอยู่กลางอากาศว่างๆแบบนี้ที่ก็ดูน่ากลัวเหมือนกัน แต่ก็ดูสวยงามดี มันคืออะไรอ่ะทำไมมันสีดำๆแล้วก็มีสีเขียวๆเป็นกริดแบบนี้ ส่วนไอ้บล็อกนี้บล็อกอะไรมันคือบล็อก crafter เหมือนว่าจะเป็นบล็อกสำคัญของอัปเดตนี้ ซึ่งเราทำอะไรได้บ้าง เราคลิกขวาแล้วก็มีหน้าเมนูแบบนี้ และนี่คือเป็นส่วนผสมในการสร้างโลก ก็จะมีแกะมี base แบบนี้ แล้วตรงช่องว่างนี้เหมือนว่าเราจะต้องเอามาใส่เพื่อจะได้สร้างโลกมาตรงกลางตรงนี้ ซึ่งสิ่งที่เราใส่ได้ก็อันนี้เหมือนว่าจะหยิบไม่ได้อะถ้าเป็นขาวแบบนี้ อันนี้คือแบบที่ทางออกจะหาได้บนพื้นผิว ส่วนอันนี้เหมือนว่าจะหยิบได้ถ้าเป็นสีเทาๆนะเป็นต้นไม้อ่ะเราก็เลือกดูว่าเราจะเอาอันไหนนะที่สามารถหยิบได้บ้าง ซึ่งตัวนี้ผมสนใจเจ้าวัวนี่นะเพราะว่ามันก็เป็นอาหารให้เราได้ แต่เดี๋ยวมันจะธรรมดาไปปะต้นไม้ก็ธรรมดาไปเอาหินดีกว่า โลกที่เต็มด้วยหินน่าสนใจกว่าเยอะอ่ะแล้วพอเราใส่ไปเนี่ยมันก็จะมีโลกแบบนี้ออกมานะที่ก็มีชื่อว่า Mine 1ก็โดยรวมนะก็จะมีคำอธิบายบอกว่าในโลกนี้จะมีอะไรบ้าง ซึ่งโอ้โหมี creeper ด้วยน่ากลัว อ่ะงั้นเราคลิกเลยแล้วกัน มันก็จะมีเสียงอลังการงานสร้างหน่อย และนี่คืออะไรอ่ะ ลูกโลกเหรอ เราจะต้องคลิกเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วนู่นอะไรอ่ะ ประตู อ้าวเข้าไม่ได้ต้องใช้กุญแจ แล้วนี่ อ๋อ เดินผ่านได้ <laughs> มันเป็นบล็อก เอ้ย บล็อกมันเหมือนอากาศไงไม่รู้นะ น่ากลัวมากเลย อันนี้เหมือนว่าจะเป็นบล็อกที่มีชื่อว่า Sky เป็นบล็อกใหม่นะ ส่วนโต๊ะห้องนี้เขียนว่า Memory Lane ซึ่งก็เหมือนกับว่าจะเป็นห้องไว้เก็บโลกต่างๆ ที่เราได้ผจญภัยผ่านไปแล้ว มั้ง น่าจะงั้นแหละ เพราะมันเหมือนกับไอ้ตรงแท่นตรงกลางนั่นเลยนะ แต่แค่เป็นสีม่วง ซึ่งโถงนี้ก็จะเป็นโถงที่ยาวไปนู่นเลยนะ ยาวสุดลูกหูลูกตา ที่ผมเชื่อว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก ดังนั้นผมจะไม่เดินไปจนสุดทางนั้นละกัน ส่วนตัวห้องนี้ก็ล็อกเหมือนกันนะ เข้าไปไม่ได้ อ่ะ ดังนั้นมีทางเดียว คลิกเลยละกัน โอ้โห นับเลขซะอลังการมาก ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งเลย มันจะระเบิดอะไรไหมอะ ไม่มั้ง อ่ะ โอเค ก็จะโผล่มาตรงแท่นอะไรไม่รู้ตรงนี้ ที่ก็เหมือนกับว่าเราจะอยู่กลางน้ำไหนลองกดดูตัว E อ่ะ อะไรเนี่ย Player Unlock เหมือนว่าจะมีให้ unlock หลายๆอย่าง เยอะแยะไปหมดเลยนะ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ แล้วก็เหมือนกับว่า <laughs> ในช่องเก็บของเราจะโดนล็อกฟีเจอร์หลายอย่างไปหมดเลย มีใส่ไอเทมได้แค่ช่องตรงมือ แล้วก็มือซ้ายช่องหนึ่ง แล้วเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทุบนี้มาดิ ได้อะไรไหม ไม่ได้ อ่ะ เนี่ยเห็นว่าเราใส่อะไรเข้าไปตรงนี้ไม่ได้เลย จะ craft ก็ยัง craft ไม่ได้ อ่ะนั้นเก็บคืนไป งั้นนี่เอาไว้ทำอะไร อันนี้เอาไว้ craft ของ เพราะว่าเรา craft ในตัวไม่ได้นะ โอเค งั้นเป้าหมายของเราก็คือเราจะต้องหาทางออกจากโลกนี้ให้ได้ ซึ่งเหมือนว่าผมจะเจอแล้วมันจะอยู่ทางนู้นปะเห็นมีแสงแวบๆนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวผมลองมาดู Achievement ก่อนว่าอันนี้มันแตกต่างอะไรจากปกติไหม เหมือนว่ามันจะต่างกันนะ คือ Achievement อ่ะมันโดนเปลี่ยนใหม่หมดเลย ที่ก็จะเป็น Achievement สำหรับอัปเดตในโหมดนี้โดยเฉพาะเลยนะ ที่ก็จะมีอะไรเนี่ย หยิบส่วนผสมในการสร้างโลก อันนี้คือให้เราอัปเกรดโต๊ะตรงกลางนั้น เพื่อให้เราสามารถสร้างโลกที่แปลกพิสดารกว่าเดิมได้ ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็นภารกิจให้หาส่วนประกอบในการสร้างโลกให้ได้ครบหมดทุกรูปแบบ ที่ก็น่าจะเป็นอะไรที่โหดหินเอาเรื่องเลยนะ ส่วนอันนี้ใช่จริงด้วยฮะ เราสามารถเอาโลกที่เราเล่นผ่านไปแล้วเนี่ยไปใส่ไปตรงโต๊ะม่วงๆตรงนั้นได้ แล้วเหมือนกับว่าเราจะกลับเข้าไปเล่นในโลกนั้นได้อีกรอบนึงเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้เป็น quest ที่ให้สร้างโลกที่มีแต่น้ำแล้วเราจะหาไม้จากไหนมา craft เรือ เหมือนอันนี้จะให้เราหาทรัพยากรแล้วก็ออกจากโลกนี้เพื่อให้ได้อะไรสักอย่างออกมาไม่รู้ จะได้เป็นเงินเหรอ ไม่น่าใช่ดิ เป็นอะไร XP ไม่รู้ฮะ ค่อยดูกันต่อไป ส่วนตรงนี้คืออะไรคือ feat ก็น่าจะเป็น quest เหมือนกันละมั้ง แต่ก็น่าจะเป็น quest ที่มันท้าทายขึ้นมาในระดับหนึ่ง ก็ถ้าใครไหวก็ทำนะ ผมทำเท่าที่ทำได้เท่านั้นพอ ส่วนตรงนี้ในด้านของการอัปเกรดก็จะมีอัปเกรดหลายอย่างเลยนะ ที่จะปลดล็อกฟีเจอร์ที่เอาจริงๆนะ ฟีเจอร์แต่ละอย่างเนี่ยมันควรจะมีให้อยู่แล้ว และนี่อะไรเนี่ยมันฝรั่งพิษ แล้วทำไมชื่อมันเป็นอย่างนั้นน่ะมันสื่อถึงอัปเดต April Fool ปีที่แล้วหรือเปล่าอ่ะยังมีใครจำได้ไหม April Fool ปีที่แล้วที่มันเป็นโลกที่มีแต่มันฝรั่งอ่ะน่าจะใช่ละมั้งเหมือนกับว่ามันจะใช้เลเวลในการปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆนะที่ตอนนี้เราก็มีศูนย์เลเวลทำอะไรได้ไม่มากนักหรอกส่วนอันนี้ตรงหน้าของ crafting อ่ะเราจะต้องจ่าย1 XP เพื่อปลดล็อกหน้าเมนูตรงนี้แล้วก็ปลดล็อกไปสู่ช่องเก็บของที่เยอะขึ้นก็คือเป็นการปลดล็อกช่องเก็บของในตัวเราซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจนะผมว่าจะมาอัพอ่ะใดๆก็ตามแต่เรามาเริ่มผจญภัยกันเลยดีกว่าเราจะเริ่มยังไงดีเราจะเริ่มจากการตัดไม้ก่อนไหมเหมือนว่าจะไม่มีไม้งั้นเราโดดน้ำไปก่อนละกันว่ายข้ามไปขึ้นฝั่งก่อนแล้วก็เดินผ่านมาตรงนี้มีนู่นไอ้ที่ผมเห็นไว้ตอนแรกมันเป็นลำแสงที่ก็น่าจะเป็นทางออกจากโลกนี้เนอะอันนี้ระหว่างทางเราเก็บอันนี้เหมือนว่าเราจะปลดล็อกส่วนผสมในการสร้างโลกแบบใหม่ขึ้นมาด้วยเนอะที่ก็จะเป็นส่วนของ biome swamp แล้วก็เดินทางไปนู่นเหมือนว่าจะอยู่ในน้ำดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเริ่มหิวแล้วนะผมว่าเราจะต้องฆ่าหมูแถวนี้สักหน่อยเพราะเหมือนว่าในโหมดนี้คือถ้าเราตายภารกิจจะล้มเหลวแล้วเราก็จะต้องกลับไปสร้างโลกใหม่ซึ่งผมก็ไม่อยากจะทำให้ภารกิจมันล้มเหลวนะดังนั้นเราหาอะไรกินสักหน่อยละกันประทังชีวิตคือเราฆ่าหมูไปเราก็ไม่ได้ส่วนผสมอะไรแปลกๆมาเนอะอันนี้เราฆ่าหมูเสร็จปุ๊บเรามาฆ่าแกะด้วยมาดูดิว่าเผื่อได้อะไรแปลกๆเหมือนว่าก็ยังจะไม่ได้อะไรนะ นี่เราเก็บเลเวลได้จนถึงเลเวล1ดูซิว่าเราปลดล็อกอะไรได้เหมือนว่าเบื้องต้นเราจะต้องปลดล็อกอันแรกก่อนเนอะที่มันก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่เหมือนเป็นค่าผ่านทางอ่ะซื้อไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาอีก2เลเวลมาปลดล็อกเพิ่มเก็บดอกไม้ดูดิได้อะไรไม่ได้อะไรอันนี้เหมือนทางออกจะอยู่ใกล้ๆเราละแต่เดี๋ยวผมขอเก็บดอกไม้ตรงนี้ก่อนนะอยากรู้ว่าเราเก็บไปจะมีโอกาสได้อะไรไหม เหมือนว่าจะไม่ได้อะไรเลยดังนั้นเราถุยๆพวกขยะพวกนี้ทิ้งก่อนละกันถุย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 แล้วพวกบล็อกดินพวกนี้ล่ะได้อะไร ก็เหมือนว่าจะไม่ได้อะไรอ่ะไปงั้นเรากลับละกันลงไปดำผุดดำว่ายนิดๆหน่อยๆนี่มาที่ตรงประตูตรงนี้อ่ะ ไอ้กรวดนี้ได้อะไรไหมไหนลองทุบดิ เหมือนว่าจะไม่ได้อะไรดังนั้นเราถุยไอ้กรวดตรงนี้ไปก่อนละกันถุยนี่ไปด้วย อ่ะไปเอ้าไอ้นี่มาจากไหนถุยอ่ะไป โอ้ ขนาดกลับยังเสียงอลังการนะคิดดู นี่แล้วพอเรากลับมาเหมือนว่าเราจะได้เลเวลเป็นของตอบแทนด้วยนะส่วนนู่นโลกเราทำไมกระเด็นมาอยู่นี่ <laughs> กระเด็นกระดอนสักไกลเชียวนะแล้วก็ตามเก็บ EXP ตามซอกๆมุมๆตัวนี้นิดนึงมันมีติดค้างอยู่เก็บมาให้ครบ จะได้คุ้มค่ากับค่าเหนื่อย เราจะเอามาซื้ออะไรดีตรงนี้เป็นส่วนของ Combat ตรงนี้เป็นส่วนของพวกการเก็บเกี่ยวอันนี้มีดินซึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะเราจะได้ดินเหรอหรือว่าขุดดินไวขึ้นส่วนอันนี้อ่ะที่เราอยากปลดล็อกนะเราก็จะได้ช่องเก็บของเพิ่มเข้ามาส่วนอันนี้ปรุงยาได้ส่วนอันนี้เก็บของเพิ่มอันนี้ enchant อันนี้เผาของอันนี้ craft ของในช่องเก็บของได้อ่ะอันนี้ดีเหมือนกันส่วนอันนี้คือการ craft ของขนาด 3x3 เหมือนกับโต๊ะ craft ได้ส่วนการเผาอันนี้เอามาด้วยก็ดีนะเพราะมันเป็นฟีเจอร์ที่ควรจะใช้ได้ แล้วเราก็เอาโลกเดิมมาใส่ตรงนี้ โอ้ มันจะอลังทุกอย่างไปหมดเลยเหรอ ในการสร้างโลกครั้งนี้ผมว่าผมจะเอาไอ้ที่เราได้มาใหม่นี่แหละ biome swamp ที่มีมาให้อยู่แล้วก็จะมีไก่แล้วก็มี creeper ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นโลกเกาะลอยฟ้าด้วยนะ อ่ะนั้นเราเริ่มมาเลย ก็จะเป็นลูกโลกแบบนี้ แล้วเราก็คลิกเข้าไป รอ
รอ
มาละ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเกาะลอยฟ้าจริงๆนะ จากข้อมูลที่ระบุเอาไว้ เราก็ต้องออกเดินทางหาทางออกจากโลกนี้ให้ได้ ซึ่งทางที่ดีเราขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า ไต่น้ำขึ้นไปแบบนี้เพื่อขึ้นไปข้างบน แล้วนี่อ่ะทุบบล็อกสักนิดนึง เอามาต่อตรงนี้ดีไหมโดดไปก็ได้ โดดไปก็ได้ อ่ะ ตรงนี้ได้อะไรมา อะไรอ่ะ Amplify World น่าจะเป็นการเจนโลกแบบใหม่นะ แล้วเราก็ทุบบล็อกขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ทุบต่อทุบต่อขึ้นไป ก็เป็นวิธีในการปีนหน้าผา Minecraft ที่เอาไปใช้ได้ ได้อะไรมาอีกเนี่ย แพะ อ่ะ ตีวัวสักหน่อยละกัน เอาเนื้อไว้กินประทังชีวิต อ่ะ ตีตรงนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยว ได้อะไรมา trophy ระดับ diamond ด้วยนะ มันไม่ทำอะไรอ่ะ ตั้งโชว์อ่ะ ตีไก่ ตีไก่ซะหน่อย ดูดีได้อะไรไม่ได้นะ เหมือนว่าจะไม่ได้อะไรนะจากการตีไก่ เดี๋ยวก็ตีไปเรื่อยๆดูเผื่อได้ ส่วนฟักทองตรงนี้ทุบมาดูเหมือนว่าจะไม่ได้อะไรนะ ส่วนตรงนี้เหมือนนั่นไงนั่นไงนั่นไง ผมเห็นแล้ว ตรงนั้นคือทางออกของเรา เราจะต้องเดินไปตรงนู้นให้ได้ เหมือนว่ามันจะอยู่ข้างล่างนู้นนะ อ่ะไปตัดไม้ไปสักหน่อย เผื่อไว้ทำโต๊ะครับ ตรงนี้มีดอกทานตะวัน เราเก็บสักหน่อยดีกว่า ได้อะไรมาเนี่ย ได้ดอกทานตะวัน อ่ะ ก็แหงอยู่แล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย sniffer น่าจะทำให้โลกของเรามีตัว sniffer ส่วนตรงนี้อะไรอ่ะ มันทำอะไรได้ มันใช้ 5 XP ตรงนี้ใช้ 1 นั้นผมลองใช้ก่อนละกัน ปลดล็อกไปก่อน อ่ะ เคลียร์ผ่านทางตรงนี้ไป แล้วก็ตรงนี้ เราก็ปลดล็อกไว้ก่อนนั่นแหละ เหมือนทางที่เราจะไปใกล้สุดคือตรงนี้นะ แต่ว่ามันมืดอ่ะ และมีมอนเนี่ย ดังนั้นผมขออ้อมละกัน เนี่ยดูดิ มันมีมอนอยู่อ่ะ ตรงนี้มันใกล้สุดแล้วนะ แต่ว่านั่นแหละ เพื่อความปลอดภัยเราต่อขึ้นไปทางอื่น อ้อมสักนิดนึงคงไม่เป็นไร พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วอ่ะ creeper จะเกิดไหมอ่ะแบบเนี้ย ถ้า creeper เกิดมานี่วุ่นเลยนะจริงๆ ไหนจะอาหารใกล้หมดอีกละ ตรงนี้ไปได้ไหมโอ้เป็นเหว มันต้องหาทางอ้อมทางอื่นอีกอะแต่ว่าเนี่ยมันต้องต่อบล็อกไป ดังนั้นผมก็จะขุดบล็อกไปเรื่อยๆ แบบนี้ แต่จริงๆนะผมว่านั่งขุดแบบนี้มันช้ามากเลยอะมันมีอะไรที่ไวกว่านี้ไหมเอ๊ะ เหมือนผมจะคิดอะไรออกแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็น creeper ตัวนี้ไหมนั่นแหละ นั่นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู นี่มาระเบิดตรงนี้ วางบล็อก เห็นปะเลือดผมก็ไม่ค่อยลด แถมได้ดินมาด้วย ในเมื่อโลกของเรามันมี creeper แล้วก็ใช้งานมาซะหน่อย เห็นปะได้เนื้อวัวมาด้วย ไม่ต้องลงมือฆ่าวัวเอง creeper 2ตัวระเบิด ฆ่า creeper ด้วยกันเองไป ได้ดินปืนมา โห creeper 3ตัว ระเบิดพร้อมกันไปเลย อ่ะ มีมาอีก2 มานี่ อุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ระเบิดไป เอ้าอีกตัวยังไม่ตาย อ่ะนั่นก็ระเบิดตรงนั้นไปโอเคได้ดินเพิ่มเหมือนว่าเราจะต้องเดินหาทางที่มันใกล้กว่าเมื่อกี้อีกหน่อยนึงนะจะได้ต่อบล็อกง่ายๆขอลองเดินอ้อมกลับไปทางเดิมอีกนิดนึงโอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเดิมที่เรามานะตอนแรกซึ่งตอนนี้มันมืดมากเลยมี creeper ไหม creeper 2ตัวมาเฮ้ยดอกไม้อุดดอกไม้เอ้าตรงนั้นเอ้าดันมากันอีกโถเอ้ยเกือบตายแมวโอ้ตัวนี้มืดตื้อเลยอ่ะมีมอนด้วย <laughs> ผมไปต่อบล็อกในที่ที่มันสว่างสว่างหน่อยดีกว่าเราก็มาตรงนี้ตรงนี้เป็นหน้าผาแล้วเราก็เล็งตำแหน่งหน่อยแล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้อุดบล็อกสักนิดนึงแล้วก็เดินไป ตรงนี้เหมือนว่าจะใกล้ๆแล้วนะนั่นไงอยู่นั่น หาทางลงไปให้นุ่มนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่คือนุ่มนวลสุดแล้วนะ เราจะลงไปยังไงดีอ่ะตรงนี้มันหน้าผาแต่เป็นหน้าผาที่มันต่อบล็อกไปไม่ได้เราต้องหาที่ที่มันเป็นหน้าผาชันต่อบล็อกลงไปได้อ่ะเดี๋ยวเดินหาอีกแป๊บนึงผมว่าตรงนี้แหละต่อลงไปต่อลงไปต่อลงไปอีกตรงนี้ใกล้แล้วโอเคในที่สุดเราก็ถึงกลับบ้านกัน แล้วเราก็รอมันนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะ โอเคโอ้โห XP drop เต็มเลยน่าจะแลกเปลี่ยนมาจากดินที่ผมได้มาเมื่อกี้อะนะเยอะแยะเลยซึ่งพอเก็บมาทั้งหมดก็22นะเก็บเพิ่มนิดนึง23 24แล้วทำไมไอ้โลกนี้เราเก็บไม่ได้อะมันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ส่วน trophy อันนี้เราวางไว้ตรงนี้แล้วกัน คลิกขวาไปก็จะมีเสียงวัวด้วย <laughs> น่ารักดีส่วนอันนี้เป็นการปลดล็อกให้ drop ของจากสัตว์เยอะขึ้นก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับอาหารปลดล็อกช่องเก็บของให้เยอะขึ้น enchant กับปรุงยายังไม่จำเป็นเอาดาบไม้มาปลดล็อกผ่านทางในส่วนของ exploration ปลดล็อกของสัตว์เลี้ยง โอเคผมรีตัวเกมมาใหม่แล้วน่าจะหายบั๊กแล้วมั้งโลกเมื่อกี้มันอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่กระเด็นมาตั้งนี่เลย แล้วเราก็ใส่เก็บไว้ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปสร้างโลกต่อซึ่งโลกนี้ผมว่าน่าจะเอาโลกแบบพื้นผิวเรียบมาแล้วก็เอาหมูละกันจะได้หาอาหารง่ายๆเนอะเหมือนว่า biome มันจะเป็น biome savanna จากนั้นเราเอาคลิกตรงนี้มีโลกอะไรไม่รู้หมุนติ้วๆด้วยถ้าคลิกให้ถูกต้องคลิกที่โลกแบบนี้ รอ นับอลังการไปไหนก็ไม่รู้นะ โอเคเราก็มาที่โลกของเราปลดล็อกได้ XP เสริมตัดไม้สักหน่อยละกันเอาไว้เป็นเรือล่องตามน้ำนี่แหละน่าจะช่วยให้หาทางออกง่ายขึ้น craft เป็นไม้แบบนี้ craft เป็นโต๊ะ craft มาแล้วเราก็ไม้มาเพิ่ม ลงมาวางเรือออกเดินทางไปซึ่งดูเหมือนว่าจะเกมเร็วมากเลยนะผมเห็นประตูทางออกจากโลกนี้แล้วแล้วเราก็พายมาใกล้ๆสักนิดสักหน่อยนะแล้วเราก็ค่อยลงไปในน้ำ แล้วเราก็จะออกจากโลกนี้กันผ่านไปอย่างรวดเร็วอีกโลกหนึ่ง โอเค ดูเหมือนมีการปลดล็อกอะไรเพิ่มเติม พร้อมได้ XP มาด้วย เก็บ XP ให้หมดนะ อย่าให้เหลือ แล้วเราก็เอาโลกมาใส่ไว้ตรงนี้ มาสร้างโลกใหม่กันต่อดีกว่า ซึ่งโลกใหม่นี้ผมว่าจะเอาเป็นน้ำแข็งอันนี้นะ ได้ XP คูณ 2 ด้วย แล้วก็ตรงนี้เหมือนว่าจะอัปเกรดโต๊ะได้เป็นเลเวล 3 ซึ่งก็สามารถใส่เพิ่มได้อีก 2 ช่อง ผมก็จะใส่กบแบบนี้ไป และเมื่อมีกบแล้วก็ใส่ไบโอมหนองน้ำเข้าไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไป เรากำลังไปยังโลกที่ 4 ของเรา และดูเหมือนว่าเราจะอยู่กลางน้ำนะ ดังนั้นเราต้องหาไม้ไปเกาะใกล้ๆนู้นก่อนดีกว่า ไปตัดไม้สักนิดหน่อย ดูเหมือนว่าพื้นมันจะลื่นๆด้วยนะ ในโลกที่ปรับเป็นน้ำแข็งแบบนี้มันไม่ได้เป็นบล็อกน้ำแข็งเหรอ เนี่ยมันก็จะลื่นๆอย่างเงี้ยนะ เอาตัดไม้ก่อนดีกว่า แล้วเราก็คราฟเป็นไม้ คราฟเป็นเรือ ออกเดินทางหาประตูทางกลับต่อ ฆ่าหมู กินประทังชีวิต ระหว่างนี้ เจอแพะภูเขาฆ่ามา เอ๊ะ ได้ trophy มาด้วยอ่ะ trophy ระดับทอง แล้วก็เหมือนผมจะเห็นแสงทางกลับบ้านตรงนู้นนะ แล้วเราก็ต้องปีนภูเขานั้นไปสินะ ระหว่างทางเจอกบ ไหนตีกบซะหน่อย ได้อะไร ตีไป ได้อะไรมาอีกเนี่ย Wednesday Frogs มันคืออะไรอ่ะ ช่างมันเถอะฮะ แล้วเราก็คลิกเพื่อออกจากโลกนี้กัน รอ เป็นโลกที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วอีกโลกหนึ่ง แล้วเราก็ได้ XP มา ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่น่าจะได้เยอะเท่าไหร่เนอะ ก็ได้มาประมาณ 8 เลเวล แปะ trophy ตรงนี้ ซึ่งก็สามารถคลิกเพื่อเล่นเสียงได้เหมือนกันเนอะ ก็เป็นอะไรที่แปลกดี แต่ก็น่ารักดีเหมือนกัน แล้วเราก็เอาโลกมาเก็บไว้ตรงนี้อีกโลกนึง มา แล้วเราก็มาสร้างโลกของเราต่อ ดูซิว่าสร้างอะไรอ่ะ มันกำหนดไว้ให้เลยเหรอ นั้นเราก็คลิกไป เป็นโลกที่ชื่อว่า Enderman เหรอ แปลกดี มันจะมีอะไรอ่ะ ให้สู้กับ Enderman เหรอ ดูเหมือนว่าจะอยู่ในไบโอมทะเลทราย โอ้โห มี ambient ด้วย แล้วบล็อกทรายหล่นอยู่ตรงนี้ แล้วหลอดเลือดข้างบนนั้นมัน The Enderman คืออะไรอ่ะ บอส Enderman เหรอ ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาทางฆ่าบอส Enderman นะ มันจะโหดไหมอ่ะ ผมจะรอดหรือเปล่า มันเกิดแล้ว แล้วมันอยู่ไหน อ๋อ นู่น มันมี mark ไว้อยู่ตรงนู้น ผมจะพยายามก้มหน้าต่ำไว้ อย่าไปมองมัน แล้วเราก็ลงไปข้างล่างก่อน ผมจะลองเอาแคมป์ไฟฆ่ามันดิ ฆ่ามันได้ไหม มาอยู่ตรงนู้น โอเค เดินมาแอบขุดบล็อกทรายใต้เท้า แล้วก็แปะลงไป เอ้า มัน warp หนีไปแล้ว ผมทุบก่อนได้ไหม ทุบ เอ้า ได้มาเป็นถ่าน แล้วผมก็เสียแคมป์ไฟไปเลยนะ ผมว่าผมต้องหาอะไรมาใช้ฆ่ามันได้บ้างสิ เดี๋ยวผมไปหมู่บ้านข้างล่างนู้นก่อนดีกว่านะ เผื่อมีอะไรให้ใช้ได้บ้าง แล้วมันก็กลางคืนนะ monster เยอะเหลือเกิน ทางที่ปลอดภัยสุดคงเป็นการดำน้ำที่ไปนี่แหละ ดำไปเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้านเลย โอเค เก็บอาหารสักหน่อยละกันหิวเรามี golem อยู่ตรงนี้ เราสามารถใช้ golem ในการตีมอนได้ไหม เราเอาอะไรลาก golem ไปได้ปะ เหมือนจะไม่ได้นะ อ่ะแล้วเราก็มาเอาหมูตรงนี้มากินก่อนละกันโดหมูโดหมู อ่ะ craft ขนมปังสักหน่อย แล้วเราจะจัดการกับเจ้า Enderman ตรงนั้นยังไงดีอ่ะเราไม่มีอาวุธอะไรดีๆให้ใช้เลยในกล่องนี้โอ้โหมีเสบียงทั้งนั้นเลยผมว่าผมพอจะคิดวิธีออกแล้วนะผมจะใช้ประตูนี้แหละในการฆ่า Enderman ด้วยความที่มันมีแต่บล็อกทรายอ่ะนะผมก็จะเอาประตูนี้ค้ำบล็อกทรายเอาไว้นะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู แล้วเราก็มาปิ้งเนื้อหมูกันสักหน่อยละกันเป็นอาหารในการรีเลือดดูเหมือนว่าโลกนี้จะไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรให้เราตัดเลยนะว่าจะเอาเรือขัง Enderman ไว้แล้วค่อยตีซะหน่อยแล้วเราจะกลับไปที่เดิมเพื่อไปตี Enderman ยังไงอ่ะมันมีแต่มอนอ่ะมีทางไหนที่ปลอดภัยบ้างไหมอ๋อตีเจ้าฮัสบ้านี่ก่อนดูเหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ผมว่าผมได้วิธีกลับไปบนยอดเขานั่นแหละถ้าผมฆ่า Enderman ตัวนี้ได้ผมก็จะได้ Ender Pearl มาดังนั้นเดี๋ยวผมหาทางฆ่ามันก่อนเราก็จะแปะประตูไว้แบบนี้นะ วางผิด ต้องมุมนี้ เปิดไว้ก่อนเหมือนด้านหลังก็ผิดนะแต่ว่าช่างมาเถอะพอใช้ได้แล้วเราก็วางบล็อกทรายแบบนี้ Enderman มานี่มาขอฆ่าตีซะหน่อยเพื่อเอา Ender Pearl ไว้ warp กลับอยู่ไหนแล้วน่ะอ๋ออยู่นี่ เอามาติดตรงประตูนี้อ่ะตีตี ตี ตีตายสิตาย อ้าว warp หายไปไหนแล้ว อ้าวลุงวิ่งหนีอะไรมาลุงวิ่งหนีซอมบี้ทะเลทรายลุงโอ้โหลากมาด้วยอีกนะลุงมาคนเดียวไม่ได้เหรอออกไป อ่ะปิดประตูกันไว้ก่อน เอาลุงไปเปิดมันทำไมอีกแล้วมาแล้วยังไงโดดกัดจนได้ลุงทำอะไรเนี่ย Enderman มาติดอยู่ข้างล่างตรงนั้นมันไม่ยอมขึ้นมาผมต้องหาทางล่อมันขึ้นมาเราจะทำไงได้บ้าง เรามันขึ้นมานี่แล้วเดี๋ยวผมว่าลองเอาบล็อกทรายทับหัวมันได้ไหมเอาหล่นทับหัวมันไปให้มันเจ็บตัวจะได้ warp ขึ้นมัน warp ไหมไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ข้างล่างต่อเหมือนเดิมอีกผมต้องทำไงอ่ะต้องหาทางล่อมันขึ้นมานั้นผมวิ่งวิ่งหลังๆนี่แล้วกันล่อมันขึ้นมาเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ววิ่งเข้าประตูวิ่งเข้าประตูวิ่งอ่ะ <laughs> ไม่ทัน โอ้ยตายภารกิจล้มเหลว <laughs> โลกไปสีแดงเลยนะแต่เราก็ยังเอามาเก็บตรงนี้ได้ต่อนะเอาไปแล้วเราไปสร้างโลกใหม่ดีกว่าอันนี้ได้ XP คูณ 1.2 เอาไปหินแกรนิตแล้วก็หินทัฟละกัน โลกที่มีแต่หินไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นับถอยหลังไปเรื่อยๆนับอลังสักทุกรอบเลย ก็ไม่เชิงว่าเป็นหินซะทีเดียวนะมันก็เป็นหินแล้วก็เป็นดินซึ่งเราก็ต้องฆ่าแกะมาเพื่อเอามากินไปก่อนในระหว่างนี้ดูเหมือนว่าเราจะเห็นทางกลับบ้านแล้วนะอยู่ทางนู้นนั่นเองอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ใช้ขนแกะต่อทางนี่แหละดีนะที่ตีแกะเอาไว้ก่อนหน้านี้ใช้ขนแกะสีดำโดดข้ามมานี่โอเคระหว่างนี้ตีวัวซะหน่อยเฮ้ยได้ trophy มาเพิ่มด้วย trophy ระดับอะไรอ่ะ trophy ระดับหินก็น่าจะด้อยกว่าของเพชรละมั้ง ของแกะได้อะไรอ่ะระดับต้นหญ้า ตีไปเรื่อยๆ drop trophy เพิ่มอีกอันนี้ระดับอะไรระดับหินโอเคออกจากโลกนี้กันซึ่งผมว่าเราน่าจะได้ XP เพิ่มจากพวกเนื้อสัตว์พวกนี้ด้วยแหละ ระหว่างนี้ไม่มีอะไรเนอะ โอเคได้ XP มาซึ่งเราจะได้มาทั้งหมดประมาณ 14ละมั้ง แปะ trophy ไว้ตรงนี้มันต่างกันยังไงอ่ะก็เหมือนกันละมั้งแต่ละระดับเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยฝากโลกไว้ตรงนี้ เรามาอัปเกรดกันหน่อยละกันเอาขวานไม้อันนี้ดินอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เอาพลั่วไม้มาอีกหนึ่งอัน ผมว่ารอบนี้น่าจะเอานี้แหละนะมาได้ XP เพิ่มด้วยอ่ะแล้วก็เอาเป็นอันนี้ละกัน XP คูณ2ซ้ำเข้าไปอีกส่วนโลกเอาเป็นแบบพื้นผิวเรียบละกันสร้างโลกมาแบบนี้เริ่มเลยเดี๋ยวขับว่องไว รอ โอเคแล้วนี่ก็คือโลกที่7ของเรา แล้วระหว่างทางผมเจอ Axolotl เรามาลองฆ่าซิว่าเราจะได้อะไรตีได้อะไรอ่ะ การเดียนใครจะอยากเอามาใช้เหมือนระหว่างทางผมได้เจอรังผึ้งเดี๋ยวลองเก็บรังผึ้งแบบปกติซิว่าเราจะได้อะไรวางแคมป์ไฟผึ้งจะได้ไม่โกรธแล้วก็เอ้าทำไมมันยังโกรธอยู่วะน้ำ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 โอ้ยวิ่งก็ช้าหิวก็หิวโอ้ยผึ้งแล้วผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ยอากาศก็ลดไปเรื่อยๆด้วยสิผมสามารถสู้ได้ไหมสู้ได้ตีตีตี drop อะไรมาเนี่ย drop ผึ้งตีไปก่อนโอเคเรารอดละ เราได้ผึ้งเป็นส่วนผสมในการสร้างโลกมาใหม่ปลาการ์ตูนได้ trophy ปลาการ์ตูนด้วยแล้วดูเหมือนว่าผมจะเจอทางกลับแล้วเนอะนู่นอยู่ข้างล่างนู้นถ้าผู้ชมเห็นลำแสงสีดำๆนั่นไหม ลงมาแล้วก็กดไปเพื่อกลับบ้านของเรา ผ่านไปอย่างว่องไว ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนอะ โอเคแล้วก็ได้ XP โปรยปลายมาแบบนี้แล้วเราก็เก็บให้ครบให้หมดเพื่อความคุ้มค่าทุกหยดแปะ trophy ไว้ตรงนี้มีเสียงปลาดิ้นด้วยฝากโลกไว้ตรงนี้แล้วเราก็มาสร้างโลกที่8ของเรากันใส่เข้าไปเหมือนเดิมอันนี้ก็ด้วยอันนี้เอาเป็นวัวแล้วกันเป็นอาหาร สร้างโลกมาก็หมูติ้วแบบนี้คลิกเข้าไป รอไปที่โลกที่8ของเรากัน โลกที่8ของเราเป็นไบโอมซาวาน่าอีกแล้วเหรออัพดินไปแต่ไม่มีบล็อกดินมาให้นะมันทำอะไรได้อะขุดไวขึ้นเหรอเดี๋ยวลองขุดดิขุดก็ เหมือนขุดบล็อกดินจะไวกว่าบล็อกหญ้าอีกเนอะน่าจะงั้นมั้งตัดไม้เอามา craft เป็นเรือ นี่แล้วก็ craft เป็นเรือแบบนี้ออกเดินทางก่อนเดินทางเอาโต๊ะ craft มาด้วยไปพายเรือต่อหาทางออกกัน เรามาปลดล็อกอะไรดีเอาเป็นอันนี้ดีกว่าเพิ่มความเร็วส่วนอันนี้ย่องไวขึ้น เอาเท่านี้ก่อนพายเรือมาตรงนี้ก็เหมือนจะเจอทางกลับแล้วเนอะโอเค ออกจากที่นี่กัน แล้วเราก็รอต่อไปนะ อีกไม่กี่วิ โอเคแล้วเราก็ได้ XP เหมือนเดิมซึ่งได้มากน้อยก็แล้วแต่นะแต่ผมว่าได้ไม่เยอะหรอกแล้วเราก็เอาโลกมาเก็บไว้ตรงนี้แล้วเราก็มาสร้างโลกที่9กันโลกที่9นี้ก็เหมือนล็อกผึ้งไว้แล้วเราใส่น้ำแข็งเข้าไปใส่กบนี้เข้าไปใส่เป็นแกะนี่แล้วกันนะได้ทั้งบล็อกและอาหารแล้วเราก็สร้างโลกมาผจญภัยกันเลย โอเคแล้วก็มาโลกที่9ของเราอัปเกรดอันนี้ให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเกาะลอยฟ้าเนอะมีน้ำอยู่นิดนึงให้เราลองว่ายเราก็ลองว่ายขึ้นไปก็ว่ายเร็วขึ้นแหละมั้งนะน่าจะเร็วขึ้นแหละแล้วเราก็ออกเดินทางโลกใบนี้ก็จะเป็นโลกที่มีผึ้งบินอยู่แบบนี้เนอะก็เป็นผึ้งที่น่ารักดีไม่เป็นพิษเป็นภัยโอเคเหมือนผมจะเจอทางออกแล้วแล้วก็เอ้ยทำไมผึ้งมันจะโจมตีผมอะเอ้าโดนต่อยจนได้โอ้หิวก็หิวโดนผึ้งต่อยอีกจะวิ่งหนีผึ้งยังไงเนี่ยโอ้โหผึ้งทั้งฝูงไล่ตามผึ้งมันไล่ด้วยเหรอผมยังไม่ได้ไปตีอะไรมันเลยนะทำไมมันไล่ผมอะโอ้โหเป็นเหวอีกต้องต่อบล็อกช่วยด้วยผึ้งไล่โอ้ยแล้วผมก็หิวจนวิ่งไม่ออกแล้วเนี่ยผึ้งก็ไล่อีกชีวิตตายแล้วหาแกะสักตัวก็ไม่เจอจะเอาอะไรที่ไหนมากินเพิ่มเลือดเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะพ้นละโอ้ยยังตามมาอีกมีเสียงมา ดูเหมือนว่าเราจะพ้นแล้วนะนู่นข้างหน้ามีแกะอยู่แล้วหลอดความหิวเราก็ใกล้หมดแล้วด้วยยังไงเนี่ยจะรอดไหมโอ้ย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 เจ็บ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 ลงยังไงให้นุ่มนวลไม่ตายไปขึ้นไปขึ้นไปใกล้ตายอยู่แล้วใกล้ตายแมวแล้วแกะจ๋าขอกินเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อยนะได้อะไรมาเนี่ย1 SP มันล้อผมปะเนี่ยโอ้โธ่ กินเนื้อแกะไปเพื่อเพิ่มเลือดละกันเราต้องกินไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดจะเต็มแล้วก็กินต่อไปแบบนี้เนาะซึ่งต้องฆ่าแกะกี่ตัวเนี่ยถึงจะพอเอ๊ะเพิ่งจะขึ้นได้เราก็มีแคมป์ไฟทำไมเราไม่เอาไปย่างก่อนฉลาดอีกแล้ว IQ 300แปะย่างเนื้อแกะแบบนี้ ระหว่างนี้ก็นั่งรอเนื้อแกะให้สุกชิวๆมองซ้ายมองขวาด้วยนะระวังผึ้งมันบินมาต่อย โอ้นู่นมีผึ้งตาแดงบินมาแล้วตรงนู้นอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาออกไป ออกไปเฮ้ยเนื้อแกะไหลเนื้อแกะไหลเก็บเนื้อแกะก่อนเฮ้ย <laughs> มึงมาจากไหนเนี่ยโอ้ยชีวิตโอเคผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนละกันนะก็สำหรับใครที่สนใจตัวเกมเวอร์ชั่นสุดปั่นสุดกวนนี้นะก็สามารถลองเล่นได้นะในตอนนี้มีให้ลองเล่นได้บน Java Edition ส่วนสำหรับ Bedrock Edition เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีของปีนี้ด้วยไหมซึ่งถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ตรงไหนหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย See ya.